สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรียมกับน้องก็จะมากินซาซิมิปลานิล1 กิโลครึ่งจ้า แล้วก็มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบรสเด็ดเลยจ้ะ ผักแกมนี่มาเป็นส่วนเลยจ้ะ เนื้อใสๆเด้งๆเลย เดี๋ยวให้ดูเนื้อเลย นี่ เป็นไง เนื้อใสมาก มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้ะทุกคน ไป ลุย ถ้าหรือว่าจะห่อก็ได้ หรือว่าจะกินแบบเพียวๆก็ได้ ตามถนัดเลยอ่ะ แต่พี่จะเปิดแบบเพียวๆเลย กินให้เด็กมันดูก่อน <laughs> คลิปนี้จะกินแบบไม่ตัดต่อเลยนะคะ เพราะว่ามีคนขอเยอะว่าพี่กินพี่น้องอะไรเงี้ย กินแบบไม่ต้องตัดต่อให้ดูหน่อย เดี๋ยวจัดให้เลยนะจ๊ะ เนื้อแน่นมาก แข็ง สด สุดยอดจ้ะ เป็นไง มันไม่ได้คาวอย่างที่คิดนะเว้ย เนาะ
ใช่
เออห่อจะฝากก็ได้แล้วก็กินไปเลย ได้จ้ะ แต่ค่อนข้างเหมือนจะเคี้ยวไม่ค่อยแหลกนะ เพราะอะไรรู้ไหม เนื้อมันแข็งแบบ เนาะ ความเหนียวหอมมาก เป็นไง น้องกินครั้งแรกนะทุกคน เพราะว่าเรียนมาครั้งที่2ละ คนขอมาเยอะก็เลย จัดให้เขาดูสักหน่อย แซ่บจ้ะ น้ำจิ้มต้องเผ็ด ถ้าไม่เผ็ด ไม่รอดจ้ะ ไม่รอดคืออะไรรู้ไหม มันไม่เหม็นคาวไง พูดยังไงก็ไม่บอกทุกคน ก็แบบเขาไม่เชื่อว่ามันไม่เหม็นคาวต้องลองเองนะคะ ติดฟัน
เผ็ดจริง
เผ็ดจริงดิ ทุกคนดูเนื้อนะ มันใส่แบบไม่มีที่ติดเลยนะ สุดจ้ะ ยาถ่ายพยาธิต้องเข้าแล้วล่ะ เป็นไงน้ำจิ้ม มันไม่ได้
ตาสว่าง
ว่าฉุนธรรมดานะเว้ยเนาะมันแบบเผ็ดด้วย ตาไหล ใช่ไหมคะ ถ้าคนไม่เคยกินเดี๋ยวก็ไม่แนะนำให้กินนะทุกคน เนาะเพราะว่า มันก็ปลาน้ำจืดมันก็ต้องมีพยาธิเป็นธรรมดาใช่ป่ะ แต่ทีนี้คนขอมาเยอะเราก็เลยกินให้เขาดูกัน เดี๋ยวเริ่มจัดการ ชำระร่างกายเองนะคะ พยาธิตื่นร้องร้องร้องดังกรอกเนี่ย นี่เลยจ้า เดี๋ยวจิ้มเยอะเยอะ คือแบบ มันได้มากแต่แบบมันเผ็ดไง ปลากระจิ้มใส่เยอะเลยอะ คลิปนี้ก็จะเปลี่ยนจาก อันนั้นเป็นเหมือนฮูฮาฮูฮา เผ็ดจริงนะเพราะว่าใช้พริกขี้หนูสวนแบบ เด็ดสดๆปั่นลงไปใส่รากผักชีเยอะๆฉ่ำอ่ะ ถ้าพูดไปตามความจริงถ้าคาวก็บอกว่าคาวนะทุกคน แต่ที่เริ่มทำเผ็ดเพราะว่ายังไงอะ ของดิบมันจะต้องกินอะไรที่มันต้องเผ็ดไงเข้าใจปะ แผลปาก ปากแผล แผลแหนงหอมมากเลยไม่กินเหรอ โคตรหอมเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> นี่เลยจ้า ก้างอะ ก้าง ทุกคน ปลามันสีมันผิวหนังมันอาจจะซีดๆนะเพราะว่าล้างทั้งเกลือแล้วก็ โซดาแล้วก็ อะไรนะน้ำส้มสายชู ปลามันก็สดๆนั่นแหละน้ำสังข้าวแบบสดๆเลย เพราะว่า ถ้าไม่สดมันก็แบบ เนื้อมันไม่ค่อยดีอะ เผ็ดมาก จะไม่มีแบบว่าวุบวับวุบวับผักอะไรอย่างนี้นะทุกคนเห็นไหม จะหมดละ จะหมดจริงๆ
หมดแล้วเราต้องมากินผัก
หมดจริงว่ะ ก็หั่นแบบ ซิงเลยอ่ะ
ทุกคน น้ำจะหมดแล้วนะ
แล้วแสบปากด้วยทุกคนแบบอุ้ย
สู้ต่อไป ร้อนคอแล้ว
เวลากินเผ็ดแล้วปวดท้องไหมเคยปวดไหมไม่ปวดใช่ไหม พี่ก็ไม่ปวดหรอก พี่ก็อะไรมันร้อนขนาดนี้วะ ร้องไห้แล้วอะเผ็ดจัด ดีนะ กินนม แล้วก็กินข้าวกันมาแล้วนะทุกคน <laughs> กินข้าวมากันแล้วไงก็เลยบอกว่าให้หั่นแค่นี้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้กินข้าวนะแล้วว่ากินกันหมดทั้งตัวแน่ อารมณ์เหมือนกินอะไรไม่รู้บอกไม่ถูก หมดแล้ว โอ้ย เราลืมกินของคาวญาติ
ยาธาตุต้องเข้า
เผ็ด วันนี้เลยมากิน2คนทุกคน เพราะว่ารอบที่แล้วเรากินครั้งคนเดียวใช่ไหม เคี้ยวไปแล้วมันก็จะแหลกไง มันก็ต้องตัดเป็นธรรมดาใช่ป่ะ แต่รอบนี้มา2คนยิงยาวเลยจ้า ไม่ตัดจ้ะ เรียมกับน้องก็อิ่มแล้วนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย